ครับ ตอนนี้นะครับหม่อมสองสิงห์และ จี๊ดก็ได้มาเยี่ยมคุณป้อมที่โรงพยาบาล กรุงไทย ปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ ตอนนี้สายยาง รอยางของป้อมนี่ก็มีการถอดออกบ้างแล้ว แต่ตอนแรกหมอบอกว่าจะให้ออกวันนี้ แต่เห็นท่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยให้ดูอาการไปอีกวันหนึ่ง
เลยเจอ้
พรุ่งนี ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ออกหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ก็เพียงแต่ว่า ออกไปแล้ว ไม่รู้ว่าจะได้ไปขายกุนเชียงตองติงหรือเปล่า นะครับ ก็ต้องนั่นนะครับ เพราะตอนนี้กุนเชียงสองสิงห์กำลังเป็นที่โด่งดัง นะคุณป้อมเดี๋ยวออกมาแล้วช่วยไป หาจะได้มีรายได้มาช่วยตอนนี้คุณป้อมครับขอถามหน่อยว่า มีใครมาเยี่ยมคุณป้อมบ้าง
ก็มีพี่หม่อมสองสิงห์แล้วก็คุณจี๊ดเลเฮรัญยิกยิกค่ะ
ครับ ครับ แล้วคนอื่นๆนะครับตอนที่คุณป้อมเป็นอาการหนักๆอ่ะมีใครมาเยี่ยมบ้าง
เออ มีเป็นกลุ่มนะคะ
ครับ มีเยอะไหมมาเยี่ยมเนี่ย
เป็น มีค่ะอะไรนะเลด
นะครับ Red Family ใช่ไหม
ใช่หรือเปล่าคะ
Red Family ครับ
ของคุณดาวอะค่ะคุณดาวค่ะ
ครับ คุณประดับดาว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ แล้วก็นอกจากกลุ่มนี้แล้วมีใครอีกครับตี รามาศูนย์
มีตีรามาศูนย์ค่ะ
แล้วก็เห็นมีใครอีกคนหนึ่งชื่อ
แล้วก็กลุ่มเพื่อนช่วยเพื่อนนะคะป้าเยาค่ะ
แล้วมีใครนะที่อยู่มากอกดำใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะพี่มะกอกดำ
แล้วมีใครอีก
พี่มะกอกดำพิธีกรที่เคยจัดรายการกับป้อมอะค่ะ
ครับ ครับ แล้วมานี่เขา มีปัจจัยอะไรมาให้บ้างไหม
แล้วก็ทุกคนก็มีน้ำใจมาทุกคนนะคะปัจจัยนี่
ครับ
เอ่อ ไม่ค่อยเน้นนะคะเน้น็น้ำใจ
ก คือว่าขอให้มาเยี่ยมแค่กำลังใจอย่างเดียวนะครับพี่น้องถ้าใครจะมาก็ไม่มีเงินก็มาได้
ใช่ ใช่ค่ะ
มาเยี่ยมนะถ้าแค่เห็นหน้าเราก็มีกำลังใจเนาะ
ค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เงินเนี่ยเวลาป้อมแข็งแรงป้อมก็สามารถที่จะทำงานหาเงินได้
ใช่ไหมครับ
แต่ว่าถ้าใคร อยากช่วยนะคะก็ยินดีรับไว้
ครับ ครับ
แต่ว่าไม่ใช่ว่าป่วยทีไรแล้วป้อมจะต้องการเงิน
ครับ
ทุกครั้งไปก็ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าคนเราต้องรู้จักช่วยตัวเองค่ะ
ใช่ไหมครับ ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น พี่น้องที่รักกันน่ะนะคะ
ครับ
เขาก็ปรารถนาที่จะช่วย
ครับ ครับ ครับ
พี่หม่อมเหมือนกันค่ะพี่หม่อมก็ไม่ต้องช่วยอะค่ะ
ครับ ใช่ไหมครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
แล้วนี่คุณมีคุณจี๊ดคุณจี๊ดเป็นไงฮะนะลองพูดหน่อยสิ
โทรศัพท์มาแล้วค่ะ
ใช่ไหมครับ อ่า ฮัลโหล
ไปดูผ้าเช็ดตัวอะไร
ว่าไง ยัง ยังอยู่ป้อม
เออ
นะ
อืมกดแล้วค่ะ
อะยัง ครับตอนนี้นะครับผมหม่อมสองสิงห์ก็ได้มาเยี่ยมคุณป้อมที่โรงพยาบาล กรุงไทยนะครับ อำเภอปากเกร็ดนนทบุรี
อืม
ซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยเราติดภารกิจต้องไปที่มหาสารคามนี่ก็กลับมาพอดีวันนี้ว่างนะและอยากจะมาเยี่ยมให้กำลังใจ ก็วันนี้ก็มีสิ่งของกระเช้านะครับแล้วก็มีของจากอ้อได้ฝากมาให้แล้วก็ทุกคนก็ส่งแรงใจให้ป้อมมาให้กำลังใจนะครับ นี้เราในฐานะ ประธานนะครับโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนเราไม่ทิ้งกัน เราก็จะพยายามหาทุนหาอะไรมาช่วยป้อมนะครับแล้วเราคิดว่าเราจะต้องจัดมินิคอนเสิร์ต เพื่อหาทุนให้กับป้อม ต่อไปนะครับตอนนี้ก็มาดูอาการของป้อมว่าตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นเดี๋ยวคงจะต้องหายนะครับต่อไปนะครับ ป้อมนะครับช่วยพูดถึงเพื่อนๆนะครับพี่น้องหรือแฟนคลับก็ได้นะครับที่มาเยี่ยมหรือส่งกำลังใจนะครับป้อมลองพูดขอบคุณพี่น้องหน่อย
ก็ ขอบคุณพี่หม่อมด้วยนะคะพี่หม่อมสองสิงห์นะคะภัคเดช
ครับ
วันวงษ์เจ้าของโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนเราไม่ทิ้งกัน ถึงแม้ว่าตอนนี้ก็จะยัง ไม่ได้ช่วยป้อมนะคะ
ครับ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
เพราะว่าโอกาสหน้านะคะเพราะว่า
กล้องสั่นเลย ครับ
จะมีโครงการที่จะช่วยป้อมเนี่ย
อืม
มากนะคะก็อย่างเช่นพี่หม่อมก็บอกว่าจะจัดมินิคอนเสิร์ต
อืม
มาช่วยป้อม
ครับ
ซึ่งเราก็ทำงานร่วมกันตัวป้อมเองเนี่ยก็พร้อมที่จะทำงาน ในโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนตลอดไปถ้าเกิดว่าสุขภาพดีนะคะ
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้ต้องช่วยตัวเองก่อนค่ะขอบคุณ ทีวี24ด้วยนะคะแล้วก็ท่านผอ.วรุษด้วยค่ะที่ส่งกำลังใจมา
ครับ อืม
เมื่อวานนี้ให้คุณตีรามาสูงเป็นตัวแทน
ครับ
ฝากนม โอวัลติน
อ่า
แล้วก็นมเปรี้ยวนะคะ
ครับ
มาให้นะคะ
ครับ
คุณตีก็เป็นตัวแทนของช่อง
ครับ
24มาแล้วก็ขอบคุณคุณ
ครับ
ประดับดาวใช่ไหมคะ
ครับ
จาก Red Family ค่ะแล้วก็กับเพื่อนๆด้วยนะคะมากันหลายคน
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ขอบคุณป้าเยาด้วย
ครับ
ขอบคุณ เพื่อนๆที่ไม่ได้มาเยี่ยมก็ตามที่อยู่ใน Facebook อะค่ะที่พี่หม่อมแชร์ไปทุกคนก็แสดงความห่วงใยบางคนก็อยู่ไกลถึงต่างประเทศ
ครับ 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 ครับ
ป้อมก็ดีใจนะคะกำลังใจ วันนี้ก็หมอให้รอดูผลเลือดอีก1วันค่ะหลังจากที่นอนห้อง
ครับ
ICU ไป2วัน
ครับ
แล้วก็ แล้วก็อยู่โรงพยาบาลประมาณ 5-6 วันค่ะไม่ได้ทานข้าว
ครับ
4 มื้อ
ครับ
นะคะ แล้วก็ออกไปก็คงจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ
ครับ
แต่ว่า ทุกคนก็ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วค่ะ พอป้อมรู้ตัวว่าเพลียมากๆนี่แสดงว่าเราสูญเสียเลือดก็ต้องรีบเข้าโรงพยาบาล
ครับ ครับ
ลูกชายก็ดูแลอยู่แล้ว คนที่จะขาดเสียไม่ได้ก็ ขอบคุณ หนึ่งนะคะ ช่องหนึ่ง Channel นะคะ
เออ
ทุกท่านด้วยพนักงานแล้วก็คุณลุงคุณป้าด้วยค่ะคุณป้าจะเป่าคุณลุงไพรด้วยนะคะ
อ๋อ อืม ครับ
แล้วก็ขอบคุณ
อืมอืม
คุณมดแดงด้วยค่ะ
อืม
คุณเต้มดแดงด้วยค่ะถึงแม้ไม่ได้เยี่ยมด้วยตัวเองก็
ครับ
หาทางช่วยป้อมนะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ
ครับแล้วอย่าเรียกไม่ได้ขอบคุณอีกคนนึงนะครับ
ค่ะ
จอจี๊ดนะครับ
อ๋อ คุณจี๊ดค่ะเฮรัญญิกค่ะ
เขานั่งรุ่นตั้งนานแล้วอะ
ขอบคุณซอลดาด้วยค่ะขอบคุณซอลดาด้วยนะคะ
อ่า ครับ
เราขอบคุณทุกๆคนค่ะที่ให้กำลังใจค่ะ
ครับ
สัญญาค่ะ ไม่อยากป่วยค่ะ
ครับ
<laughs> ถ้าเลือกได้จะไม่ป่วยค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่างคุณนายจี๊ด จะพูดอะไรหน่อยไหมครับ
ไม่อะค่ะ
ครับ
คือตอนนี้จะเป็นคนป่วยแทนป้อมแล้วล่ะค่ะ <laughs> ป่วยทางใจค่ะ
ครับ มาทุกวันเนี่ยมาบ่อยๆอยู่ใกล้ๆเนี่ยเป็นไงมีความรู้สึกไงเห็นเพื่อนป่วยไม่สบายคุณจี๊ด
วันแรกที่คุณจี๊ดมา
ฮะ ฮะ
ป้อมยังมีสายเต็มอยู่ใช่ไหม
ใช่
เออ เราจะฝากบอกเพื่อนๆอะไรไหมให้มาเยี่ยมป้อม
อ่า
แต่ไม่ต้องมาเยี่ยมค่ะเดี๋ยว
ก็คงไม่ต้องมาเยี่ยมแล้วค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องออกแล้ว
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับเพราะเมื่อกี้นี้คุณสรดาก็โพสต์เข้ามาแล้วนะครับบอกว่าขอให้ป้อมแข็งแรง ครับนะครับโอเคนะครับ